จัดงานนะครับสร้างความสุขนะครับทำให้พี่น้องทั้งชาวอำเภอปากช่องและพี่น้องนักท่องเที่ยวได้เข้ามา ทุเรียนใช่นะครับทุเรียนผลใหญ่ครับการประกวดทุเรียนผลใหญ่กับผู้ที่ถึงจันทึกนะครับหมูสีน้องสรามจันทึกตรงนี้ได้ทุเรียน นะ ขอบคุณมากครับในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวดูเราก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นได้ความสนุกสนานนะครับขอเสียงครับคนนะครับยังอยู่อยู่ไหม
ค่ะ
ต้องบอกว่านี่คือความสุขรอยยิ้มและความประทับใจทุกท่านครับในช่วงนี้นะฮะนะครับก็ใกล้เวลาอันสมควร
พากันดี
หินอ่อนหลากสี
ข้าวโพดหวานมาก
เพราะว่าเป็นการถ่ายทอดสดไปยังแฟนเพจเพจปากช่องไทม์ที่รับชมอยู่ทางบ้านเป็นยูสุดครับ ขอบคุณครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขสองค่ะ
อย่างและของดีเมืองปากช่อง ขอบคุณมากครับความสุขรอยยิ้มและความประทับใจนะครับนี่คือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของนะฮะรอยยิ้มและความประทับใจสนุกสนานนะครับผ่านไปนะครับนี่คืองานของพวกเราหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้งค่ะ
เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา นายสุรศักดิ์ชนข้าราชการทุกภาคส่วน นักท่องเที่ยวและพี่น้องชาวปากช่องทุกท่านครับ
จัดงานระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญ
นะครับ แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการ ประจำอำเภอทุกหน่วยงาน นะครับ ผู้บริหารท้องถิ่น กิ่งกาชาด รวมถึงมาร่วมเปิดงานร่วมจัดกิจกรรม
ค่ะรางวัลที่หนึ่งจะได้ถ้วยรางวัลเกียรติบัตรพร้อมเงินรางวัลจำนวนสอง
การเจริญเติบโตของเศรษฐกิจอยู่ที่ร้อยละสามในปีหกแปด นะครับ ซึ่งคือโครงการที่ จะทำอะไรเข้าให้คิดถึงโคราชบ้านเรา
บัดนี้แดนน้อยนาและเขามีเมืองปากช่องประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการเปิดงานที่ยิ่งใหญ่ ส่งเสริมการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างความรักความสามัคคีของพี่น้องชาวอำเภอปากช่อง รางวัลต่อ